เอาละครับมาถึงมวยคู่เอกนะครับผม ฝ่ายแดงน้ำพองน้อยสอสบายน้ำเงินฉมวกเพชรตองขาวเชียงใหม่นะครับผม คู่นี้ชกกันที่พิกัด136 ปอนด์นะครับ รูปร่างเนี่ยประเภทว่า พอพัดพอเหวี่ยงกันเลยครับผม เอาครับเดินเปิดเกมครับน้ำพองน้อย จากอุบลนะครับผม ฉมวกเพชรน่าจะเป็นเชียงใหม่ครับ ครับยกที่2ก็ราคายันกันตอนนี้ครับผม โอ้ยเตะซ้ายโอ้ยล้นเลยแล้วนับ8แล้วครับผม เอาละครับน้ำพองน้อยโดนปลายคางก็ไปเลยครับผม ฉมวกเพชรเตะเต็มข้อเลยครับนับ8ครับ ยกที่2เท่านั้นเองครับผม โอ้ดุเหลือเกินวันนี้ครับทั้งน็อกทั้งนับเลยครับมวย คู่ที่แล้วก็นับยกที่2นี่ยกที่2อีกแล้ว น้ำพองน้อยจะเอาคืน เอาละครับฉมวกเพชรเตะซ้ายพับในโอ้เรียบร้อยเลยครับไม่เอาแล้วครับผมโดนขาเข้าไป ยางก็ระเบิดนะครับผม ราชหมวกเพชรเอาชนะน็อกยกที่2ครับผมฉมวกเพชรตองขาวเชียงใหม่นะครับผม โอเคครับ โอ้ง่ายได้เลยครับได้นับเตะปลายคางแล้วก็เตะขาได้น็อกอีกครับผม ฉมวกเพชรนะครับสวัสดีครับ